ทุกคนเมนูแรกนะที่จะชิมเฝอนี้เอาไว้ก่อนนะ นี่
ชิมน้ำซุปก่อนนะก่อนปรุงอ่ะ
น้ำซุปว่าอะไรอ่ะ
กะปิเขาหอมมากอ่ะทุกคน วันนี้หน้าซีดนิดนึงนะอุปกรณ์แต่งหน้าไม่ครบ มีแต่แป้งโบ๊ะอย่างเดียว อันนี้ค่ะ เจ๊หยิบกับมือเหรอ เจ๊เจ๊น้องขอช้อนช้อนหน่อย
ตะเกียบไงคะ
ตะเกียบเหรอ
เอาหนูไม่ถนัดใช่ไหม
อ่ะโอเค ถนัดถนัดถนัด
เอาจานเพิ่มไหม
ไม่เป็นไร เอามาจิ้มอย่างนี้นะทุกคน อืม นี่คือกะปิกับพริก พริกปิ้งพริกย่างพริกทอดพริกกริวอะไรก็แล้วแต่กินแล้วนะ
นึกถึงไปเวียดนามแล้วก็เฝอว่าอาหารเช้าเนี่ยจะเป็น
อืม
เปิดท่าบ่ออร่อย แต่ก่อนหนูไปท่าบ่อชอบมากเลย
มันหอม
ถ้าบอกคือเป็นอำเภอไหม
เออพริกเผามันหอม แล้วก็เผ็ด เผ็ด เผ็ด เฮ้ยแต่กะปิอร่อยว่ะ
อร่อยกว่าที่นั่นอีกเหรอ
จริงๆกะปิใต้ กะปิ
ไม่อร่อยเท่านี้เหรอ
กะปิใต้มันเหมาะสำหรับทำน้ำพริกแต่ว่า มันเหมือนไม่เหมาะกับการกินสดอะแต่อันนี้มัน มันกินสดคือมันโอลืมไปว่าถ่ายหันไปคุยกับพี่เขา
จะบอกว่า ร้านที่เขาจากร้านเล็กๆตอนนี้มีบ้านข้างๆที่ข้างๆบ้านหลังละเจ็ดแปดล้านนะ
อืม อีกคำหนึ่งนะคะ
แต่ก่อนเป็นตึกไม้นะพี่บีแล้วเขาทำสามชั้นเลย เห็นไหมถ้าทำอาหารอร่อยคนกินเนี่ยมันก็
เด็ด
เหรอ
มีรายได้
เหมือนกินไปเรื่อยๆนะ
ตอนนี้อีสานเขาก็ยังคงคอนเซ็ปต์ต้องมีไอ้นี่อยู่นะ
อ่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนของเวียดนามเป็นอาหารเฝอเลย
อ๋อ
ชิมเมนูต่อไป
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มันต้องใช้ตั้งแต่พี่บีจำได้ไหมทางอีสานพวกหนูอะตั้งแต่เด็กเลยนะมีตั้งแต่เด็กตั้งแต่เผ็ด
อืม
หยอยมันก็คือเครื่องในหยอยคือเครื่องใน
โยย โยยโยยนี่มาเอก
คือเครื่องในหมู
นี่อันเดียวกันนะใช่ไหมคนแบบเดียวกันได้ไหม
ทำตกไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่เห็น
น่าจะนะ
ไม่คนละแก้ว
เชื้อโรคไม่เห็น อืม
ว่าอร่อยนะชอบโยย
มันเหมือนหมั่งปะหมั่งเหมือนหมั่งอะ
อืม
มันจะเป็นไส้ผักผักเหมือนตับข้างในเป็นผักเป็นตับ
ค่ะ
เนี่ย
อร่อยนะ
อันนี้คืออะไรคะไส้ผัก
เป็นหยอยอันนี้
อันนี้ผัก
เขาเรียกหยอยอันนี้มันจะเป็นผัก มันเป็น
อ๋อ
รวมๆกันอะรวมๆกันเรียกว่าโย
ไส้แล้วมีผักรวมๆกันมีตับมีอะไร
รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าโย
อืม
ใช่
มันเรียกอะไร
ไส้คือดี
มันจะมีไส้มีหมูยอเนี่ยนะ หนูชอบกิน
นี่คือไส้ไส้ผัก
ทุกครั้งที่หนูสั่งร้านนี้หนูจะสั่งนี้ตลอดแต่บางคนเขาไม่ชอบนะหนูชอบกินไส้
อืม
แต่เราชอบ
อืม เฮ้ยอันนี้อร่อย ฉันหาสามีอีสานได้แล้วทุกคน เหลืออย่างเดียวไม่มีปลาแกง เหมือนปลาน้ำจืด
ไม่อันนี้เป็นอาหารเวียดนามนะ
อืม อืม
ที่นี่เขาจะไม่ห่วงผักด้วย
ค่ะ
ผักกินเข้าไปเลย
เมนูต่อมา
พี่กระแตชอบพามากินร้านนี้พี่บีแล้วเขาจะกินผักเยอะมากเลยพี่กระแต
อ่าหมูยอสมุนไพร ทุกคนที่ฉันเผ็ดแล้ว คือดี อืม อืมก็อร่อย เผ็ด
อันนี้หมูยอสมุนไพร พี่สาวยังว่าอยู่สกลก็
อันนี้หมูยอหนังเหรอ
อยู่สกลน่ะเป็นแหล่งอาหารเวียดนามนะแต่พอมาเจอขอนแก่นเจอฮาลองเบเท่านั้นแหละจะ
อันนี้หมูยอหนังค่ะ
ชาลองเบ
บอกโอ้โหฮาลองเบเนี่ยจะชอบมาก
อร่อย
จริงๆอ่ะ ยำหัวปีนะอร่อยแต่มันกินไม่หมด
แต่ ฉันติดใจเมนูนี้ทุกคน หากะปิกลับบ้านนะ
เฮ้ยจริงๆนะเพื่อนไอ้พวกที่หนึ่งที่เดทที่อยู่นิติกรรมที่มาด้วยกันสมัยก่อนมันกินหมดเป็นถ้วยเลยพริกอ่ะ
จริงๆกับ เผ็ดนะเจ๊ไม่ไม่เผ็ดนะ
แต่อร่อย
แต่อร่อย
หนูกลัวหนูเผ็ดหนูไม่กิน เคยชิมกันมาหนูอร่อยดี
อร่อยอร่อย เขามีกะปิค่ะนะ
พี่เลขาก็ชอบร้านนี้ เขาก็จะฝากหนูซื้อแต่ว่าเส้นไม่ลวกเขาไปลวกเอง มีครัวเล็กไง
อ่ะลืมอีกหนึ่งเมนูค่ะยังไม่ได้ชิม เฝอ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 ต้องต้องชิมก่อนใช่ไหม อร่อยปัก พัน
เจอบ้าง
เอ่อที่นี่น้ำส้มผสมแล้วนะคะ
อ่ะอ่ะน้ำส้มผสม
<laughs> ไม่ใช่น้ำส้มแบบสด
คือ คือทุกคน ดิฉันไปนครพนม ฉันส่งกลับอุดรดิฉันสงสัยว่า นี่ ที่ขอนแก่นเขาผสมแบบนี้เห็นปะ
แต่อันนี้ยังมีอยู่นะคะซอสพริก
อ่า <laughs> ซอสพริก แต่ที่ทางโน้นนะเขาน้ำส้มเพียวๆเลยอ่ะ แค่สงสัยเฉย
แล้วพี่ไปกินที่ โฮจิมินห์เอ้ยไปกินที่เวียดนามเป็นไง
ก็จะเผลอนางเป็นอย่างนี้แหละใช่ใช่
คล้ายๆอย่างนี้ไหม
ๆเติมน้ำส้มนิดนึงนะเบอร์อะ
เปิดสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
คือดิฉันไม่ได้อกหักนะคะ ที่น้ำตา คลอคือดิฉันเพศ
อ๋อคงเป็นที่ที่แต่ไปนี่แหละ เพราะตอนนั้นมันไม่มีอะไร
อะไรค่ะ
ทางสนามบิน
เจ๊ต้องจิ้มกับอันนี้อร่อย
อืมพริกเผามันมันเอาไปเผามันหอม
มันหอม
ใช่มันจะหอมตรงนั้นมันเป็นพริกสดไงที่เรากินวันนั้นนะอีฟ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์อ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเจ๊ลองเลยเว้ย แล้ว
โอเค อร่อย เราขอตัวไปกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะพาไปชิมอะไรต่อนะ น่าจะเป็นคาเฟ่แหละวันนี้เออแล้วค่ะ